นี่เป็นภาพเหตุการณ์ตึกถล่ม จากเหตุแผ่นดินไหวที่ ศูนย์กลางอยู่ที่เมียนมาแล้วก็ส่งผลกระทบมาที่กรุงเทพมหานครนะคะ เป็นวินาทีที่แรงงานนั้นต้องวิ่งหนีออกจากตึกที่เหตุถล่มที่กรุงเทพมหานคร ย่านจตุจักรค่ะ ถือเป็นผลกระทบจากแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดในกรุงเทพมหานครนะคะและตอนนี้ยังเฝ้า ระวังเหตุ after shock ที่ทาง กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนนะคะว่าอาจจะเกิดขึ้นช่วงตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นภาพนักท่องเที่ยวที่ต้องวิ่งหนีออกจากตึกนะคะบริเวณตึกแดงย่านจตุจักรซึ่งเป็นแหล่งการค้าสำคัญของกรุงเทพมหานครค่ะ ภาพนี้นะคะมีการบันทึกไว้นะคะ ทันทีที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวแล้วก็มีแรงสั่นสะเทือนต่างๆนะคะก็ทำให้ทุกคนต้องวิ่งหนีออกมาล่าสุดนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้เดินทางไปที่ย่านจตุจักรนะคะ และหลังจากที่มีการเปิดศูนย์ที่กรุงเทพมหานครค่ะ นี่นะคะก็เป็นวินาทีในการวิ่งหนีของ คนงานนะคะ ที่อยู่ประจำตึกนะคะ ยังไม่มีรายงานคืบหน้าเรื่องของผู้บาดเจ็บหรือว่าผู้ที่เสียชีวิตนะคะผู้สื่อข่าว The Reporter เรากำลังเดินทางไปที่นั่นค่ะ
เอาเปล่าตรงเนี้ย
วิ่งไปไงทัน ไม่มีค่ะ ใครเป็นอะไรหรือไม่หรือเปล่าคะ
ส่วนนี้เป็นคลิป
ไม่มีใครเป็นไรไหม
ห้องนักข่าวนะคะที่ผู้สื่อข่าว The Reporter เรานะคะ ได้อัดคลิปไว้ขณะเกิดเหตุ
ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ราชการนะคะ
แผ่นดินไหวที่ศูนย์ราชการ
เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบหกนาทีค่ะ มาทำข่าวนะทุกคนคุณวิโรจน์มาที่กรมที่ดินนะ เฮ้ย ไม่ได้มีแค่ตรงนี้ที่
มึงที่นู่นก็รู้สึกเนชั่นกูถามปิ๊งก็รู้สึกเหมือนกัน
ที่นู่นก็เป็น แผ่นดินไหวปะ
แผ่นดินไหว
ค่ะขณะนี้ก็ ทุกคนในอาคารก็ทยอยกันออกมา อยู่บริเวณกลางแจ้งนะคะ
ส่วนนี้ที่ตึก บกสอทนะคะที่เมืองทองธานีซึ่งเป็นตึกสามสิบชั้นนะคะของ ทาง สำนักงานนะคะมีทั้งตม.มีทั้งสอทนะคะของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะต้องวิ่งหนีกันออกมาเลยนะคะเพราะตึกสั่นแล้วตอนนี้มีการอพยพบอกว่ามีการตึกเอียงด้วยนะคะ มีเจ้าหน้าที่ที่เป็นลมด้วยนะคะเพราะต้องวิ่งมาลงมาจากตึกหลายชั้นนะคะ
ค่ะดิฉันรายงานสดจากที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะอาคารบีนะคะ หลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวไปเมื่อสักประมาณ สิบห้า นาทีที่แล้วค่ะตอนนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของ ศูนย์ราชการนะคะก็พยายามที่จะประชาสัมพันธ์นะคะถึงเจ้าหน้าที่พนักงานต่างๆนะคะคุณผู้ชมให้ออกมานะคะด้านนอกของศูนย์ราชการค่ะตรงนี้เนี่ยไม่ได้รับความเสียหายอะไรนะคะคุณผู้ชมเห็นแต่ว่าล่าสุดเนี่ย ได้รับรายงานนะคะว่ามีเหตุไฟไหม้นะคะที่ชั้นสองของตัวอาคารไม่รู้ว่า อยู่จุดไหนนะคะคุณผู้ชมแล้วก็ถ้าเกิดว่ามองเข้าไปด้านในของอาคารนะคะก็จะเห็น เจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็ประชาชนไม่แน่ใจว่าที่มาติดต่อ ราชการหรือไม่ค่ะวิ่งกลับไปเอาสัมภาระของตนเองเพราะว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือ รีบวิ่งกันออกมาเอาชีวิตของตัวเองรอดก่อนนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นครั้งแรกๆเลยของใครหลายๆคนที่ประสบกับเหตุแผ่นดินไหวนะคะคุณผู้ชมเนี่ยก็จะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะที่เข้าไปด้านในที่ทำงานอยู่ที่นี่ปฏิบัติงานอยู่ที่นี่ไปเอาสัมภาระสิ่งมีค่าของตัวเองเนี่ยออกมาแล้วก็ที่ประตูนะคะยังไงคะคุณวิทย์
มีควันอยู่ข้างในค่อนข้างเยอะ
อ๋อฮะ
เยอะมากกลิ่นไหม้ชัดเจนมาก
กลิ่นไหม้อะตรงนี้เรายืนอยู่ตรงนี้ยังยังได้กลิ่นไหม้ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็พยายามประชาสัมพันธ์ว่าไม่อยากจะให้กลับเข้าไปข้างในแล้วให้ให้ออกมา
ให้ออกมากันหมดเลย
นอกนอกอาคารนะคะแต่ว่าก็ยังมีประชาชนนะคะที่ห่วงในส่วนของทรัพย์สินของตัวเองก็วิ่งวิ่งกลับเข้าไป ข้างในนะคะแล้วก็ ออกมานะคะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยไม่ได้อนุญาตให้ให้ให้เข้าไปด้านในแล้วนะคะถ้าถ้าดูเนี่ยก็จะมีกลุ่มควันอยู่บริเวณ ตรงกลางของอาคารตรงโถงอะค่ะมีการจัดตลาดนัดโอท็อปด้วยตรงนี้ฉะนั้นวันนี้เนี่ยคนค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะคะตอนนี้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็ดูแลความปลอดภัยอยู่นะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ว่าไม่ไม่ให้เข้าไปด้านในแล้ว นะคะ อ่ะ ส่วนบริเวณด้านหน้าอาคารตอนนี้นะคะก็ ผู้ที่มาติดต่อราชการเนี่ยค่ะรวมไปถึงเจ้าหน้าที่พนักงานต่างๆนะคะคุณผู้ชมก็ออกมารอ กันอยู่ข้างนอกเชื่อว่าหลายๆคนก็ค่อนข้างที่จะตระหนกตกใจกันกันพอสมควรนะคะ ก็ช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงเวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบหกนาทีตัวดิฉันเองแล้วก็ทีมข่าว Reporter นะคะอีกอีกสองคนเนาะรวมไปถึงเพื่อนๆนักข่าวเนี่ยก็มาทำข่าวกันที่นี่ที่ที่กรมที่ดินนะคะแล้วก็อยู่ระหว่างพักเที่ยงเนาะแล้วก็กำลังรับประทานอาหารกันอยู่แล้วก็รู้สึกถึงถึงแรงสั่นไหวตอนแรกเนี่ยเราเข้าใจว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างตึกหรือไม่เพราะว่ามีการก่อสร้างด้วยในบริเวณรอบๆของศูนย์ราชการอาคาร บี เนี่ยค่ะก็ตอนนั้นทำอะไรไม่ได้ตัดสินใจอย่างเดียวก็คือพากันไปหลบอยู่ใต้โต๊ะนักข่าวมากกว่าสิบชีวิตเลยนะคะพาไปหลบกันอยู่ ใต้โต๊ะแล้วพอ สักระยะหนึ่งอะค่ะไม่แน่ใจว่าประมาณกี่นาทีก็ก็ไม่ไม่ได้ ก็ไม่ก็ก็ไม่ได้ ไม่ได้นับนะคะว่าว่าประมาณกี่นาทีก็น่าจะสักประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเหตุการณ์เริ่มสงบอะค่ะก็ก็วิ่งกันออกมา เพื่อที่จะออกมา ด้านนอกอาคารตรงนี้นะคะหลายคนก็ยังตระหนกตกใจแล้วก็จะบอกว่าสัญญาณที่นี่ไม่ดีนะคะคุณผู้ชมก็ ขึ้น สามจี รวมไปถึง H ด้วยนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าที่นี่นะคะอย่างไรจะรายงานความคืบหน้าไปนะคะต้องให้เจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ทำงานด้วยนะคะเพราะว่าด้านในเนี่ยเริ่มมีกลุ่มควันแล้วก็ กลิ่นเนี่ยลอยคละคลุ้งออกมาที่ด้านนอกแล้วนะคะติดตามได้ที่ Reporters ค่ะ
โยกมาถ่ายรูปไว้ที่ถ่ายรูปไว้ที่ ถ่ายรูปไว้ตึกโยกอะ ถ่ายรูปมาตึกโยกเฮ้ยช่างภาพถ่ายรูป
อันนี้ก็เป็นคลิปที่สบคนะคะ ในขณะที่กำลังหนีออกจากตึก มีทั้งตำรวจและผู้สื่อข่าวนะเนื่องจากอาคารโยกเลยนะคะ
กูดูว่าเวียนหัว นี่ก็นึกว่าเวียนหัว ตึกโยกตึกโยกเร็ว เร็ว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 
ขณะนี้นะคะก็อยู่กันที่บริเวณรัฐสภาค่ะ
ส่วนนี้เป็นคลิปตอนเกิดเหตุการณ์ที่นักข่าววิ่งหนีออกมาจากรัฐสภาค่ะ
โดยเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขึ้นบริเวณรัฐสภานะคะ ณ ตอนนี้นะคะก็มีผู้คนได้ อพยพหนีออกจากอาคารเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ วู้
ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ศูนย์ราชการนะคะ เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบหกนาทีค่ะ มาทำข่าวนะทุกคนคุณวิโรจน์มาที่กรมที่ดินนะคะ ตอนนี้รู้สึกเหมือน อ่า ตึกอะค่ะมันมันสั่นๆเนาะเหมือนเหมือนเหมือนพื้นมันสั่นๆตอนแรกคิดว่าเวียนหัวนะคะ แล้วก็ ไม่กล้าวิ่งออกไปข้างนอกก็เลยแอบกันอยู่บริเวณใต้โต๊ะนะคะสื่อมวลชนที่ที่ ที่มาทำข่าวที่กกตเดี๋ยวต้องออกไปแล้วนะ มึงไม่ได้กระเป๋ากระเป๋า กูกินกระเป๋าให้พี่หน่อย ว้า เกิดอะไรขึ้น ออกไปข้างนอกได้ไหมคะ ตึกเหมือนพื้นมันสั่นนะทุกคน
นี่เป็นเหตุการณ์ที่ผู้สื่อข่าวของเรานะคะวิ่งหนีออกมาตอนที่ยังไม่รู้ว่ามีแผ่นดินไหว
ขออภัยที่พูดไม่รู้เรื่องนะคะแต่ว่า ตอนนี้ทุกคนที่อยู่ในตึกอะค่ะก็กำลังจะเดินออกไปข้างนอกนะคะ
เนี่ย
ส่วนนี้เป็นคลิปบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะช่วงเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวค่ะ
เออ
ดูน้ำ โอ้แรงนะเนี่ย ดูน้ำดูน้ำในอ่างน้ำ อ้วนนั่งอยู่ทำไมมันจะอ้วกวะเฮีย
นี่ยังไม่หายเลยเนี่ย
นี่ก็ผู้สื่อข่าวก็ได้มีการถ่ายคลิปกันนะคะเพราะว่าในช่วงที่เกิดเหตุนั้นนะคะก็ยังคงมีทั้งข้าราชการมีรัฐมนตรีมีนักข่าวอยู่เต็ม
นั่งอยู่แล้วอ้วก
นี่นะคะก็ทำให้ทุกคนต้องวิ่งออกมานอกตึก ตึกที่ทำเนียบเนี่ยไม่ได้เป็นตึกสูงนะคะแต่ว่าเป็นศูนย์กลางราชการนะคะศูนย์บริหารราชการแผ่นดินนะ นายกไม่อยู่ที่ทำเนียบนะคะตอนนี้นายกรัฐมนตรีอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตกำลังมีแถลงข่าวด่วนเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ไหวอยู่นะเนี่ย
ชุมอยู่เป็นยังไงคะตกใจหรือว่าคิดว่าแค่ตัวเองจะหน้ามืดเฉยๆคะ
เป็นไงบ้างครับอาจารย์
เหมือนกันใช่ไหม ตกใจไหมคะ ได้รับรายงานมาไหมคะอาจารย์ว่าว่ามันจะเกิดแผ่นดินไหว
ไม่เลย ไม่เลย
อ้าวเหรอ
ก็ผมประธานประชุมอยู่แล้วก็มัน มันก็ไม่รู้สึกว่ามันโยกเยกโยกเยกก็เลยบอกเอ๊ะ ทุกคนรู้สึกเหมือนกันไหมก็เออเลยรู้ว่า มันโยกใหญ่ก็เลย
ตกใจไหมครับอาจารย์
ตกใจไหม
ก็ไม่ไม่เคยเจอเหมือนกัน
อืม
เราตกใจใช่ไหม
ฮะ
ตกใจเหมือนเราใช่ไหม
<laughs>
อันนี้นี่เลิกประชุมเลยไหมฮะหรือว่าต้องไปประชุมต่อ
เดี๋ยวก็ไปต่อถ้ามันไม่มีอะไรเราก็ไปต่อ
อืม
เพราะผมเพิ่งเริ่มประชุมเอง
ฉันมาประชุมที่ภูเก็ตนะคะ แล้วก็สถานการณ์ของ
เรื่อง
กรุงเทพนะคะดิฉันจะ
ไม่มีเลยยังไม่มีเลย
รีบเดินทางกลับนะคะ โดยด่วนค่ะ
ก็ก็ยัง
แล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะอยู่ในไม่อยู่บนตึกสูงนะคะ
อะไร อยู่นอกตึกกันอยู่มั้ง
ลงมาใช้ลิฟต์ใช้ลิฟต์ไม่ได้นะคะ ต้องใช้บันไดนะคะ ห้ามใช้ลิฟต์เด็ดขาดไม่ว่ากรณีที่อยู่สูงแค่ไหนก็ตามนะคะ ให้ใช้บันไดเท่านั้นนะคะ แล้วก็ ตอนนี้ทุกหน่วยงานทุกกระทรวงได้ทราบแล้วก็สั่งการเตรียมการหมดทุกกระทรวงแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนขอให้อยู่ในความสงบนะคะ ไม่ต้องกังวลจนมากเกินไปค่ะ แต่ขอให้ทุกท่านระวังตัวนะคะ แล้วก็ตามโรงเรียนต่างๆ ก็ได้มีการสั่งการแล้วให้เด็กๆทุกคนกลับบ้านก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยในเบื้องต้นนี้ค่ะ และถ้ามีอะไรคืบหน้าจะมารายงานให้พร้อมค่ะ ในการประชุมซูมเมื่อกี้นะคะ มีทั้งผบสสมีทั้ง ผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะคะ ทุกหน่วยประสานกันหมดแล้วค่ะ โอเคงั้นแยกย้ายทำงาน นะ ฮะ
ค่ะนั่นเป็นการแถลงข่าวด่วนของนายกรัฐมนตรีที่จังหวัดภูเก็ตนะคะที่ศาลากลางจังหวัดภูเก็ตเนื่องจากว่านายกรัฐมนตรีนะคะอยู่ระหว่างการลงพื้นที่จังหวัดภูเก็ตจึงมีการประชุมนะคะ ร่วมกับนะคะที่อยู่ในนั้นก็คือคุณอนุทินชาญวีรกุลนะคะแล้วก็ มีนายสรวงศ์เทียนทองนะคะที่เห็นในการแถลงข่าวนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะคุณผู้ชม
ก็กำลัง
ตอนนี้คุณสริตาเรืองจิตนะคะผู้สื่อข่าวของเราก็รายงาน
เข้าไปที่บริเวณด้านในนะคะเพื่อดูในส่วนของผู้ที่
จากที่จตุจักรนะคะ
ติดอยู่ ภายใน อาคารนะคะที่มีการถล่มลงมาภายหลังเกิดแผ่นดินไหวในเมียนมาแล้วก็ส่งผลให้มีความกระทบกระเทือนถึงไทยนะคะช่วง สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมาแล้วก็ขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยในแต่ละพื้นที่ก็ มาระดมกำลังนะคะในการเข้าช่วยเหลือซึ่งก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดคุณชัชชาติสิทธิพันธ์มีการตั้ง
ล่าสุดเนี่ย ได้รับรายงาน
น่าจะมีเสียงสะท้อนไหมคะคุณผู้ชมคะ
ก็กำลัง
ล่าสุดเนี่ย
ระหว่างนี้นะคะคุณสริตาเรืองจิตนะคะได้รายงานอยู่ที่ จตุจักรแล้วนะคะเราไปติดตามนะคะใน Facebook ของ Reporter